Resolution กับชื่อเรียกในการถ่ายภาพยนตร์ในแอปพลิเคชัน Filmic Pro แอปพลิเคชัน Filmic Pro มีตัวเลือกในการตั้งค่าเกี่ยวกับความละเอียดอยู่ 2 ตัวเลือก นั่นคือค่าความละเอียดที่ใช้ในการบันทึกจริง และตัวเลือกคุณภาพในการเข้ารหัสบันทึก มีคำอธิบายไว้ดังนี้ 1. ส่วนของความละเอียด ตัวอักษร P ต่อท้ายตัวเลขหมายถึงจำนวนพิกเซลสูงสุดในแนวตั้งของเฟรมภาพยนตร์แบบอัตราส่วน 16:9 ยกตัวอย่างเช่น 480p จะเท่ากับ 858 คูณ 480 หรือ 1080p ที่รู้จักกันว่า Full HD ก็มาจาก 1920 คูณ 1080 สุดท้ายคือ 4K หรือ 2P จะเท่ากับ 3840 คูณ 2160 2. ส่วนของคุณภาพการบันทึก คุณภาพของภาพเคลื่อนไหวในการเข้ารหัสข้อมูลมี 4 แบบไล่จากคุณภาพต่ำที่สุด ไปสู่สูงที่สุด ได้แก่ Economy Apple Standard Filmic Quality แล้วก็ Filmic Extreme ให้จำง่ายๆว่ายิ่งเข้ารหัสไว้สูง ไฟล์ก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่มากขึ้น